คนกำลังเดือดกันหนักมากอีสว สว สว อีสวที่พูด อีสวที่พูด ใครเขาจะไปแข่งเจ็ตสกีในพื้นที่น้ำท่วมอีควาย แทนที่มึงจะขึ้นลุกขึ้นมาพูดอะไรมันที่มันดีๆสร้างสรรค์ อีสึงตึง แม้น้ำลด น้ำลดแล้วแม่งมีแต่ละคนสารพัดเนี่ยผุดจริงๆเลยนะ น้ำลดขยะผุด น้ำลดตอผุดน้ำลดศพผุด น้ำลด แม่งสวแม่งผุดขึ้นมาโอ้ยสารพัดบางทีก็น้ำลด น้ำลดซากเหี้ยก็ผุดก็มีน้ำลดเหี้ยผุดก็มี นึกออกไหม มันสารพัดเรื่องอ่ะ อีตอนที่เขากำลังเดือดร้อนกันมึงไปยืนอยู่ที่ไหนสว อีตอนที่เขากำลังเนี่ยกระวนกระวายกันต้องการคนช่วยเหลือต้องการคนแสดงความคิดเห็นต้องการกระตุ้นให้รัฐบาลเนี่ยไปปฏิบัติการช่วยประชาชนอย่างทันท่วงทีมึงยืนอยู่ที่ไหนอีสว พอถึงตอนนี้ปุ๊บเนี่ยแหมหาแสงพูดจังเลย ถ้าเราเนี่ย จะขอกำลังใจให้กับพี่น้องชาวหาดใหญ่ถ้าเราจะชี้แจงแทนชาวเขต8ของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาถ้าสมมติเราจะพูดอะไรดีๆในฐานะที่เราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เราก็ควรจะพูดไปว่า ในมันเป็นวิกฤตน้ำท่วมคนอาจจะมีอารมณ์บ้างมันเป็นวิกฤตที่ทุกคนเนี่ยจะต้องเอาชีวิตรอดบางทีเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาบ้าง อย่างไรก็ตามแต่ขอชี้แจงข้อเท็จจริงว่า พี่น้องประชาชนชาวหาดใหญ่พี่น้องคนใต้พี่น้องในเขต8ก็ไม่ใช่ว่าจะมีใครเนี่ยอารมณ์รุนแรงอารมณ์ร้อนหรือว่ามีใครนิสัยไม่ดีกันทุกคนแต่ด้วยความที่ว่าแต่ละคนเขาก็เดือดร้อนและแต่ละคนเขาเนี่ยก็ด้วยความเนี่ยกลนด่าหรือมีโมโหโกรธาต่างๆก็เพียงเพราะเขาสูญเสีย ดังนั้นก็อาจจะมีอะไรที่ไม่ถูกใจ บรรดาที่เข้าไปช่วยบ้างอย่างไรผมก็ต้องขอโทษแทนประชาชนชาวหาดใหญ่บางส่วนบางคนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ขอบคุณอาสาสมัครทุกคนไปช่วยกันและวันนี้ก็ยังช่วยกันอยู่คือจะพูดอะไรเนี่ยให้มันสร้างสรรค์ให้เกิดบรรยากาศแห่งการที่สามัคคีกันพูดให้ได้บรรยากาศถ้าเกิดคุณจะด่าคุณด่ารัฐบาลที่มันเนี่ย ไม่มีวิธีการในการที่จะรองรับวิกฤตเวลาคุณจะด่าคุณมีเป็นสวคุณมีหน้าที่ด่านายกรัฐมนตรีทำไมมึงเป็นพวกกันได้ไงมึงถึงไม่ด่าฮะไอ้สวมึงเป็นพวกเดียวกันหรือไงมึงถึงไม่ด่ามันนะฮะรัฐบาลสิห่วยแตกรัฐบาลบริหารผิดพลาดบริหารวิกฤต เวลามึงจะพูดอะไรมึงเป็นหน้าที่สมาชิกวุฒิสภาต้องกลั่นกรองการทำงานของรัฐบาลมึงไม่ได้มีหน้าที่ในการที่ไปนั่งด่าอาสาสมัครและเจ็ตสกีสึงตึงง่าวจริงๆมันเนี่ย นี่ถ้านั่งอยู่ก็ไม่มีใครรู้ว่ามึงเป็นสวนะแล้วถ้าเกิดเป็นสวแล้วนั่งอยู่ก็ไม่มีใครรู้ว่าโชว์โง่นะเนี่ย อ่ะ จัดกล่องปีใหม่ไปก่อน ปิดแล้ว ฉันจะปิดรายการ ฉันไปนอนละ เสียเวลา featuring กับผัว ถ้าของฉันขายไม่ได้ ฉันเสียเวลา featuring กับผัว ฉันจะลุกขึ้นไปนอนแล้วนะ อ่ะ ขายกล่องปีใหม่ก่อน หนึ่งกล่องปีใหม่ เธอ ฉันจะบอกพวกเธอนะ ก้านหอมอโรมาเทอราปี จากราคา 290 ฉันขายแค่ 190 บาท ซึ่งเป็นช่วงของการโปรโมชั่น จะหมดเขต จะหมดเขตอีกวันหนึ่งสำหรับโปรโมชั่นนี้ ถ้าเกิดใครอยากจะได้ นี่ สำหรับใครอยากจะให้บ้านตัวเองดูแพงดูไฮโซบ้านหอม กลับเข้าบ้านกลับเข้าห้องที่คอนโดแล้วรู้สึกหอม จัดไปค่ะ น้ำหอมก้านของดร.มัลลิกา ตัวนี้จาก 290 จัด flash sale ให้ ตัดออกไป 100 เหลือ 190 บาท รีบกดค่ะแม่ กดค่ะแม่ รีบกดเลย จากราคา 290 โปรโมชั่นครั้งละ 3 วัน 3 วัน 3 วัน วันนี้น้ำหอมก้านดร.มัลลิกา บ้านใครใครก็ควรจะมีนะน้ำหอมก้านน่ะ ไว้ในห้องน้ำ ห้องนอน มันกลิ่นอโรมาเทอราปี กลิ่น sweet melon และมันจะทำให้คุณเนี่ยสบายนะคะ ผ่อนคลาย หลับง่าย ขณะเดียวกันเวลาเอาไว้ในห้องรับแขก ห้องนั่งเล่น เวลาแขกไปใครมา ฤดูกาลนี้เป็นช่วงของการที่เราจะต้องเจอผู้คนเยอะ คนมาบ้าน คนมาเที่ยว คนมาแวะเวียน ญาติพี่น้องมาอะไรมา ก็เป็นช่วงที่เราจะต้องบ้านหอม อย่าให้บ้านเหม็นบ้านอับไม่ดีหรอกนะคะ กดไปแล้วสองขวดเลิศมากค่ะ คุณพี่เพนค่ะ คุณพี่อยากถามอะไรไหมคะ พี่ทำไมนะคะ ช่วยอัปเดตสารพิษในลำน้ำกกหน่อย เขาจัดการไปถึงไหนอย่างไรบ้าง สำหรับคนเจียงฮาย ลำน้ำกก มันปัญหาตั้งแต่ประมาณ 2-3 ปีที่แล้วใช่ไหม ฉันทราบมาว่ากรรมาธิการของพรรคเสื้อส้มเนี่ย ไปนั่งตรวจนั่งตราไปนั่งดูอยู่ นั่งดูเสร็จปุ๊บ ไม่รู้ส่งข้อมูลให้ใคร ลำน้ำกกเนี่ย มันจะต้องจัดการโดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รัฐมนตรีเป็นนักมวยชื่อสุชาติ สุชาติดมกลิ่นนะคะ ชมกลิ่นไม่ใช่เหรอ กูเห็นแกเดินดมกลิ่นอยู่นั่นแหละ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ชื่อสุชาติ กูก็ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจะมีศักยภาพและความรู้ความสามารถอะไรอะนะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะเช็คให้ ดิฉันไม่แน่ใจว่ามันถึงไหนอย่างไรนะคะ แต่อย่างไรก็ตามแต่ค่ะ สารพิษในน้ำกกเนี่ย รู้สึกว่ามันจะไหลมาจากตรงจุดอุตสาหกรรมอะไรต่างๆ ที่ไหน ดิฉันก็ไม่แน่ใจ ดิฉันก็ไม่ได้ไปดูข้อมูลเยอะแยะ เดี๋ยวดิฉันจะไปศึกษามาให้ว่ามันถึงไหนแล้ว เดี๋ยวจะมาสรุปในไลฟ์ของดร.มัลลิกาให้ฟังนะคะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟัง เดี๋ยวฉันไปตามดูก่อน แต่ดิฉันคิดว่าระดับกรรมาธิการเนี่ย ประธานกรรมาธิการเนี่ย อำนาจในการตรวจสอบรัฐบาลเนี่ย แม่งพอๆกันกับรัฐมนตรีเลยนะ กรรมาธิการเนี่ย แต่ถ้าเกิดกรรมาธิการไปแล้ว แล้วเรื่องเงียบ ดิฉันก็คิดว่า ไม่รู้ใครเนี่ย เอาขี้เถ้ายัดปากกรรมาธิการเนี่ยนะคะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสอบถามครับว่าสวนักสิทธิอะไรต่างๆหายไปไหนครับไม่เห็นออกมาเรียกร้องให้ประชาชนเลยสำหรับกรณีน้ำท่วมใช่ไหมคะค่ะค่ะอ๋อพวกนั้นจะออกมาหาแสงเป็นระยะระยะและช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงน้ำท่วมพวกนี้ก็เลยกลายเป็นแบบเหมือนกบเหมือนเขียดอะค่ะก็จะออกมาจากนั้นปุ๊บก็พอดีน้ำท่วมก็เลยพัดอีกกบอีเขียดพวกนี้หายไปหมดแล้วค่ะมันก็เลยหายไปกับสายน้ำหาดใหญ่แล้วก็เลยไม่ได้ออกมาขอเอาอะไรให้กับพี่น้องประชาชนนะคะพวกนักสิทธิ์นักมนุษยชนนักมนุษยสัตว์อะไรทั้งหลายเวลาเกิดปัญหาเกิดวิกฤตมันก็มึนตึ๊บของมันมันก็หายไปกับสายน้ำเหมือนกันนั่นแหละค่ะโอเคนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราลำบากอย่าเรียกร้องหามนุษย์สิทธิ์แต่เวลาเขมรลำบากนักสิทธิ์จะออกมาค่ะโอเคค่ะตามนั้นนะคะ เวลาประชาชนชาวไทยลำบากนักสิทธิ์นะคะมักจะเงียบค่ะเพราะไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงเหมือนกันค่ะแล้วก็อ้างว่าตัวเองไม่มีอำนาจค่ะค่ะแต่เวลาเขมรลำบากแม่งอีพวกนี้แม่งโผล่มาคนแรกเลย สวัสดีค่ะ จัดไปเลยค่ะ พวกนี้มันเรียกร้องแต่ต่างด้าว จัดไปค่ะ พี่รักพี่หนุ่มไหมครับหนุ่มไหนวะกูจะต้องไปรักอีหนุ่มกูต้องไปรักพี่หนุ่มคนไหน กูฮะนกแก้วนกขุนทอง กูจะต้องไปรักหนุ่มไหนวะอีควายเบื่อนักการเมืองยังไม่เห็นพรรคไหนทำเพื่อประชาชนจริงๆเลย มันก็มีอยู่บ้างแต่มึงก็มองไม่เห็นเองแหละเรื่องแก้รัฐธรรมนูญโอ้เรื่องแก้รัฐธรรมนูญ ประชาชนเขากำลังเดือดร้อน น้ำกำลังท่วมปากท่วมหัวท่วมประชาชน อีพรรคเสื้อส้มนอกจากจะไม่ทำหาอะไรแล้ว ยังเสือกไปหาแสง จากนั้นปุ๊บ ก็ยังเสือกมานั่งแก้รัฐธรรมนูญอีกไอ้นี่ก็สึงตึงไม่รู้จักกาลเทศะ โอเคนะจัดไปค่ะ
ข้อมูลที่แถลงโดย กระทรวงสาธารณสุขก็เป็นข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงนะครับ ส่วนตู้เนี่ยก็เข้าใจว่ามีการวางแผนไว้ว่า ศพ ผู้ร่างผู้เสียชีวิตเวลาเข้านะครับเขาก็จะแยกไว้incoming ก็จะเป็นตู้กลุ่มหนึ่ง แล้วเมื่อชันสูตรเสร็จที่จะรอ outgoing ก็น่าจะเป็นอีกเซตหนึ่งนะครับ ก็มันอาจจะทำให้ดูเยอะนะครับ ก็คิดว่าคงเป็นเท่านั้น แล้วก็ข้อมูลที่เสนอไปก็เป็นข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงแล้วล่ะครับ
แต่ข้อมูลข้อเท็จจริงพวกนี้คือมันสามารถพิสูจน์ได้ใช่ไหมมันไม่
พิสูจน์ได้ครับ สุดท้ายก็ต้องออกใบเขาเรียกว่าอะไรใบมรณบัตรใช่ไหมครับ สุดท้ายก็ออกใบมรณบัตรอยู่แล้วล่ะครับ
โดยมีประชาชนที่เป็นผู้เสียหายอะไรก็เป็นพยานได้ว่ามีศพ
ญาติผู้เสียชีวิตก็เป็นพยานได้อยู่แล้วครับ ไม่กังวลใจอะไรเลยนะครับ
เว็บไซต์ที่เขาเปิดขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นการเอามาแบบคานกับหลักฐานของกระทรวงสาธารณสุขไหมคะที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เขาเปิดเว็บไซต์ขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะ
เปิดเว็บไซต์ขึ้นมา
หักพาน .com เพื่อที่จะ ให้ญาติเนี่ยค่ะของผู้เสียชีวิตเนี่ยเข้ามาลงทะเบียนแล้วก็แจ้งหลักฐานรายละเอียดของการเสียชีวิตของผู้ประสบภัยในพื้นที่ภาคใต้อะค่ะเพื่อที่จะเอาไปแย้งกับข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุข
อ๋อก็คงไม่หรอกครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยหลักฐานการเสียชีวิตเนี่ยก็ต้องออกโดยกรมการปกครองใช่ไหมครับแล้วก็มีการชันสูตรมีอะไรต่างๆเราก็จะทราบว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตเมื่อไหร่เสียชีวิตจากเหตุอะไรนะครับอันนี้ก็ไม่กังวลอะไรเลยครับ
ถ้าเกิดว่าจำนวนของข้อมูลที่ญาติมาลงทะเบียนแจ้งในเว็บไซต์ของบิ๊กโจ๊กมันสวนทางกับข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขนี้เราตั้งรับยังไง
การมาแจ้งเฉยๆคงเอาเป็น ข้อมูลที่แน่นอนไม่ได้นะครับการแจ้งเฉยๆนะครับผมว่าเพราะว่าการที่เราจะบอกว่าใครสักคนเสียชีวิตเนี่ยมันก็มีกระบวนการของมันไม่ว่าจะเป็นกระบวนการทางกฎหมายกระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้นของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเราทำกระบวนการพวกนี้ให้ครบถ้วนนะครับแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ได้เปิดสายฮอตไลน์ไว้อยู่แล้วให้ ชาวบ้านนะครับประชาชนเนี่ยที่มีคนหายหรือว่าแจ้งผู้เสียชีวิตเนี่ยก็สามารถเปิดก็สามารถเข้ามาแจ้งได้ก็เปิดไว้เป็นสัปดาห์แล้วนะครับ ก็ไม่มี ที่ตัวเลขที่น่าจกจุดน่าตกใจเป็นหลักพันแบบที่เป็นข่าวทางออนไลน์
ตอนนี้มีรับแจ้งผู้สูญหาย
ยังไม่ได้รับแจ้งเข้ามานะครับครับ
แล้ว
แต่อาจจะแจ้งในหน่วยงานทางส่วนอื่นอันนี้ผมไม่ทราบ
ถ้ารวมทุกจังหวัดที่ภาคใต้ประสบภัยอยู่ครั้งนี้ท่านรัฐมนตรีมองว่ามันจะถึงไหมคะถ้ารวมทุกจังหวัดเลยที่ประสบภัย
ครับ คาดว่าไม่ถึงนะครับคาดว่าไม่ถึง
ถึงไหม ว่าไม่ถึง
ครับแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยก็จะรวบรวมด้วยสุดท้ายก็จะเป็นใบมรณบัตรอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีกระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับ
มองเจตนาของท่านสุรเชษฐ์ยังไงมาถึงออกมาพูดถึงตัวเลขเป็นพัน
ผมเป็นคุณหมอผมไม่มีมองเจตนาอย่างอื่นแล้วกันครับ
แต่ดูแล้วก็
ครับไม่ถึงครับไม่ถึงครับก็เป็นตัวเลขตามที่ทางกระทรวงได้รายงานไปเมื่อวาน นะครับ
อันนี้ไม่ใช่
กระทรวงเมืองเนี่ย ยังไม่สิ้นสุดการนับ และขณะเดียวกันเนี่ยภัยพิบัติเนี่ยมึงจะรีบนับแล้วก็ปิดยอดเพราะกลัวหน้าแตก กลัวรัฐบาลเสียรังวัด กลัวนายกต้องลาออกเส้นสังเวยกลัวว่าจะไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแทนพ่อมึงเนี่ยมันไม่ได้ค่ะอีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอีเป็นรัฐมนตรีแทนพ่อ อีลูกพ่อที่เป็นรัฐมนตรีและพ่อก็ไม่เคยสร้างผลงานหาอะไรเลยที่มันเป็นดีๆกับประชาชน อีรัฐมนตรีลูกสันติพร้อมพัฒน์ มึงไปถามพ่อมึงก่อนว่ามึงพร้อมจะลาออกรับผิดชอบไหมถ้าเกิดว่าตัวเลขแม่งทะลุ อย่างที่มึงเนี่ย กำลังนับอยู่แล้วก็ปิดยอด และประชาชนเนี่ย เขายังล้างบ้านกันไม่เสร็จเลยยังเคลียร์กันไม่หมดเลย ไหลไปอยู่ตรงไหนบ้างก็ยังไม่รู้เลย โคลนหมกกันอยู่ขุดออกมายังไม่รู้เลยอยู่ตรงไหนอะไรยังไง มันยังไม่จบ เป็นรัฐมนตรี จะเอาใบบัวเนี่ยเพียงมาปิด เพื่อเก็บมิดอีเรื่องเกี่ยวกับ ความหายนะ มันไม่ได้มันเสียโอกาสพี่น้องประชาชนในการที่จะได้รับเงินเยียวยา ดังนั้นแน่นอน มันจะต้องมีการพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ แต่การที่ทุกวันเนี่ย บรรดามูลนิธิทั้งหลายเนี่ย เขาเก็บออกมาเก็บแล้วก็ออกมาเก็บออกมาเนี่ย สถิติมันเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน ดังนั้นมันตอนเนี้ยยังนับไม่ได้มึงก็ต้องบอกว่ายังนับไม่หมด ยังนับไม่ได้ แต่ไม่ใช่ไปพูด ว่าณเวลานี้ไม่ได้น่าตกใจขนาดนั้น ควาย อีตัวนี้แหละ ตัวเดียวกันกับที่ตอนโรงพยาบาลหาดใหญ่ เขาขาดไฟขาดนั่นขาดนี่ เขามีการโพสต์มีการอะไรต่างๆขาดอะไรสารพัด แล้วกำลังวิกฤตอะไรต่างๆอีตัวนี้แหละแม่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแม่งลุกขึ้นมาแม่งพูด บอกว่าณเวลานี้ไม่วิกฤตขนาดนั้นอีควาย อีห่าแทนที่จะมีการประสานงานบัญชาการและส่งนั่นส่งนี่หน่วยอะไรต่างๆเฉพาะกิจพิเศษอะไรต่างๆไปดูแลเฮลิคอปเตอร์อะไรต่างๆขึ้นแล้วฮอลง ปรากฏว่าหน่วยงานอื่นต่างหากทหารต่างหากที่ต้องไปช่วยโรงพยาบาลหาดใหญ่ สถาบันสำคัญของชาติต่างหาก ที่ต้องลุกขึ้นมาแล้วก็ไปช่วยโรงพยาบาลหาดใหญ่ มึงเนี่ยเป็นรัฐมนตรีก็เสียเปล่ากินข้าวสุกก็เสียประโยชน์ ข้าวแดงแกงร้อนประเทศชาติเนี่ยลดหัวอยู่เนี่ยไม่รู้จักสำนึกสำเนียกที่จะเอาเนี่ยความรู้ความสามารถซึ่งก็ไม่มีเท่าหางอึ่งเนี่ยมานั่งบริหารกระทรวง